السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة في الدارين وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة وإن كنا من قبل لفي ضلال مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون لمن اعتصم بها خير عصمة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله للعالمين رحمة وأنزل عليه الكتاب والحكمة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา องค์พระผู้เป็นเจ้าประสบแด่ผู้ฟังผู้รับชมรายการของมัสยิดท่าอิฐในตอนที่ 24 ยังคงอยู่ใน พันธกิจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในปีที่ 8 แห่งฮิจเราะห์ศักราช นั่นก็คือ อัลบัยอะตุ การให้สัตยาบัน อัลบัยอะห์ในที่นี้ก็คือ บัยอะตุอะห์ลิมักกะฮ์ การให้สัตยาบันของชาวมักกะฮ์ ในวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น สามารถพิชิตนครมักกะฮ์ได้ ก่อนที่เราจะเข้าใน เนื้อหา เหตุการณ์ เรื่องราวในประวัติศาสตร์เราจะต้องมาทำความเข้าใจ เล็กน้อย สำหรับคำว่าบัยอะห์ คำว่าบัยอะห์หรือการให้สัตยาบันนั้นท่านอิบนุคัลดูนได้ให้ คำนิยามว่า อิอลัมอันนัลบัยอะตะฮิยัลอะฮดุอะลัตฏออะติ พึงทราบเถิดว่า บัยอะห์หรือสัตยาบันนั้น คือ อัลอะฮด พันธสัญญาหรือการทำสนธิสัญญาอะลัตฏออะติ ในการที่เรานั้น จะมอบ การตออะห์ ให้กับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือความหมายของอัลบัยอะห์พูดง่ายๆก็คือสนธิสัญญาหรือพันธสัญญาที่ เรานั้นจะมอบความตออะห์ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง ทีนี้เรามาเริ่มเรื่อง เหตุการณ์ อัลบัยอะห์ครั้งนี้กัน ในวันแห่งการพิชิตนครมักกะฮ์นี้ เมื่อท่านได้เดินทางเข้าสู่นครมักกะฮ์แล้วเนี่ย ท่านนบีทำการคุตบะห์ ปาฐกถาธรรมอภิปรายถึงบทบัญญัติ ต่างๆของอัลอิสลามมากมายหลายข้อด้วยกัน เมื่อเสร็จสิ้นจากการคุตบะห์ปาฐกถาธรรมแล้วเนี่ย ผู้คนในนครมักกะฮ์จึงเริ่มให้สัตยาบันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยมีบุคคลสำคัญร่วมในการให้สัตยาบันในครั้งนี้ นั่นก็คือ ท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยาน ท่านอบูกุฮาฟะห์บิดาของท่านอบูบักรเป็นต้น ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และผู้คนนั้นกำลัง ให้สัตยาบัน ต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีชายคนหนึ่งมีท่าทีประหม่ามีท่าทีกลัวท่านนบี เดินเข้ามาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านจึงกล่าวกับชายคนนั้นว่า ฮาวินอะลัยกะ ฟะอินนีลัสตุบิมะลิกิน อินนามะ อานะบนุอิมรอะตินกานัตตะกุลุลกะดีด ท่านนบีได้กล่าวว่า ฮาวินอะลัยกะท่านอย่าได้หวาดกลัวไปเลย อินนีลัสตุบิมาลิกิน เรามิใช่ กษัตริย์แต่อย่างใด อินนามา อานะบนุอิมรอะติน แต่ถ้าว่าเรานั้น เป็นเพียงบุตร ของหญิงปุถุชนธรรมดาคนหนึ่ง กานัตตะกุลุลกะดีด นะที่รับประทานเนื้อแห้ง หรือรับประทานเนื้อตากแห้งอัลกอดีด นั่นก็คือเนื้อตากแห้งเนื้อตากแห้งในที่นี้ก็หมายถึงอาหารธรรมดาของปุถุชนธรรมดา ทั่วไปของชาวอาหรับนั่นเองไม่ใช่กษัตริย์หรือไม่ใช่คนใหญ่คนโตใดๆนี่เป็นการปลอบประโลมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อชายคนนั้นซึ่งแสดงถึงความติดดินความเมตตาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่อผู้ที่มาหาท่าน ต่อมา เมื่อเสร็จสิ้นจากการให้สัตยาบันของฝ่ายบุรุษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นบรรดาสตรีในนครมักกะฮ์ก็เริ่มให้สัตยาบันต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยมีเนื้อหาในสัตยาบันดังกล่าว ยกตัวอย่างเช่น 1. จะไม่มีคู่ภาคีหรือพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา 2. ไม่ลักทรัพย์ 3. ไม่ผิดประเวณี 4. ไม่ฆ่าบุตรของตน 5. ไม่กล่าวคำกล่าวร้ายว่าร้ายมุสาต่อผู้อื่น 6. ไม่ฝ่าฝืนต่อท่านศาสนทูตในเรื่องของความชอบธรรมเป็นต้น ต่อมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากที่ทำการมุบายะห์ หรือทำการบัยอะห์ทั้งหมดแล้วในนครมักกะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็สั่งให้ท่านบิลาลขึ้นไปทำการ อาซาน ประกาศความยิ่งใหญ่ของอัลอิสลามบนวิหารอัลกะบะห์ และนี่เป็นการประกาศอัลอิสลามครั้งแรกบนวิหารอัลกะบะห์อันมีเกียรติอย่างเปิดเผยณนครมักกะห์ และในขณะที่ท่านนบีได้พำนักอยู่ณนครมักกะห์นั้น ท่านได้ทำการย่อละหมาดตลอดการพำนักของท่านณนครมักกะห์ ในการต่อมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้ส่งกองกำลังออกไป เพื่อปรามชาวเผ่าหรือชนเผ่าที่ทำการ สักการะเทวรูปต่างๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งท่านคอลิดบินวะลีด พร้อมกับทหารม้าอีก30นาย ไปที่วิหารเทวรูป อัลอุซซาของชาวเผ่ากุรอยช์ณเมืองนัคละห์ และส่งท่าน อัมรบินอัลอาสที่เรารู้จักกัน ไปที่วิหารเทวรูปที่ชื่อว่าสุวะเทพเจ้าของเผ่านะฮุซัยล ที่ตั้งอยู่ห่างจากนครมักกะห์ ประมาณ3ไมล์ และส่งท่านซะอัดบินเซด ไปที่วิหารเทวรูปของมะนะ เป็นเทพเจ้าของเผ่ากัลบและเผ่าคุซาอะห์ณเมืองมุชัลลัล การพิชิตนครมักกะห์และการล่มสลายของอาณาจักร แห่งเทวรูปเทพเจ้าต่างๆทำให้ชื่อเสียงของอัลอิสลามนั้นขจรกระจายไปทั่ว ในคาบสมุทรอาหรับในหมู่คนชาวอาหรับเอง และทำให้ชาวอาหรับส่วนใหญ่นั้นเริ่มยอมรับอัลอิสลาม อันเนื่องมาจากเห็นการช่วยเหลือจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อ มุสลิม จึงทำให้อาหรับส่วนใหญ่นั้น หันมาศรัทธาและเข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม แต่ทว่า นะยังมีชนเผ่าบางชนเผ่าของอาหรับเนี่ย ยังทำการต่อต้านและปองร้ายต่ออัลอิสลามอยู่ นั่นก็คือเผ่าซะกีฟและเผ่าฮาวาซิน นะ มีการรวมตัวกันของหัวหน้าเผ่าทั้งสองเผ่าและเผ่าอีก มากมายที่เป็นเผ่าเล็กๆที่ยังไม่ยอมรับและยังต่อต้านอัลอิสลามอยู่ นะนำโดยนะมาลิกบินเอาฟอันนัสรี นะประชุมกันเพื่อวางแผนโจมตีกองกำลังมุสลิม นะจนทำให้ นะเกิดสงครามหรือจนทำให้สงครามที่มีชื่อว่าฮุนัยน์ต้องปะทุขึ้น นะ สงครามฮุนัยน์ นะทีนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของสงครามฮุนัยน์บ้าง ฮุนัยน์ นะฮุนัยน์ เป็นชื่อสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ระหว่างมักกะฮ์และก็เมืองตอเอฟ ระหว่างนครมักกะฮ์และ เมืองตอเอฟ สงครามฮุนัยน์นั้น นะ เป็นสงครามที่เผ่าซะกีฟและเผ่าฮาวาซินพร้อมกับชนเผ่าเล็กๆจำนวนหนึ่งเนี่ย ได้จุดชนวนขึ้น ซึ่งรวมตัวกันก่อวอร์ดเพื่อทำการ ทำสงครามกับมุสลิมโดยอ้างเหตุผลว่า เพื่อฉกฉวยโอกาส โจมตีกองทัพมุสลิมก่อนที่มุสลิมนั้นจะยกทัพประชิด ดังนั้นสาเหตุ นะของสงครามนั้นก็คือการปองร้ายต่อกองทัพอิสลามนั่นเอง นะ เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว ท่านนบีได้ออกไปพร้อมกับทหารชาวมะดีนะห์จำนวน 10,000 คน ทหารมุสลิม นะที่เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามใหม่อีกจำนวน 2,000 คนและทหารมุชริกีนที่เข้าร่วมรบกับท่านนบีอีก80 คน เมื่อกองทัพมุสลิม นะได้เดินทางถึงที่หมายนั่นก็คือใกล้กับเมืองใกล้กับฮุนัยน์ นะท่านนบีเริ่มจัดทัพ นะโดยมอบหมายให้ท่านอาลีนั้นเป็นผู้ถือธง นะถือธงของชาวมะดีนะห์และมอบหมายให้ท่านอื่นๆนั้นถือธงของเผ่าต่างๆของตน ท่านนบีได้ขึ้นขี่พาหนะสวมเสื้อเกราะและหมวกเหล็ก มุ่งสู่สมรภูมิ นะเมื่อกองทัพมุสลิมเนี่ย ได้เห็นกองทัพมหึมาของฝ่ายศัตรูจากไกลๆเนี่ย ทำให้ทหารจำนวนหนึ่งในกองทัพขวัญเสีย จนมีอาหรับชาวอาหรับบ้านนอกชนบทคนหนึ่งตะโกนขึ้นว่า วันนี้เราไม่สามารถที่จะชนะศัตรูได้ด้วยจำนวนเพียงเล็กน้อยแค่นี้หรอก นี่แสดงถึงความขลาด และความ ไม่ไว้วางใจในองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกมาอย่างชัดเจน เมื่อกองทัพมุสลิมยกเข้าใกล้บริเวณวาดีฮุนัยน์เนี่ย หรือในช่องแคบฮุนัยน์ ก็พบกับหาฝนจากก้อนหินจำนวนมากที่ระดมยิงมาจากฝ่ายศัตรูที่ซุ่มคอยอยู่ระหว่างช่องแคบและซอกมุมต่างๆในวาดีฮุนัยน์ ทำให้กองทัพมุสลิมเริ่มแตกแถวหนีหาที่กำบังกัน แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาอัครสาวกของท่านนั้น นะเช่นท่านอบูบักรเช่นท่านอุมัรท่านอาลีท่านอับบาสท่านอบูซุฟยานบินฮาริส ซึ่งเป็นบุตรของอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังคงตรึงกำลัง นะและยืนหยัดอยู่ในแถวรบ แนวหน้าได้ ท่านนบีจึงสั่งให้ท่านอับบาสเรียกพล นะกลับมา ตั้งแถว ตั้งรับ ทันใดนั้นท่านอับบาสได้ตะโกนนะเรียกรวมพล นะตะโกนขึ้นว่ายาอัศฮาบะบัยอะติริดวาน โอ้พี่น้องผู้ร่วมให้สัตยาบันณริดวานเอ๋ย ชาวมะดีนะห์เมื่อได้ยินเสียง นะเมื่อได้ยินเสียงของท่านอับบาส และเห็นความเด็ดเดี่ยวของท่านนบีและอัครสาวกที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้แม้จะมีทหารบางส่วนนั้น หนี ไปหาที่กำบัง ชาวมะดีนะห์เหล่านั้นก็จึงขานรับว่าลับบัยกะลับบัยก พวกเราตอบรับคำเรียกของท่านแล้วพวกเรา ตอบรับคำเรียกของท่านแล้ว บรรดาทหารที่แตกแถวก็เริ่มกลับมารวมตัวต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกครั้งหนึ่ง นะ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานซะกีนะห์ ความมั่นคงให้แก่ท่านนบี และกองทัพมุสลิม นะ พร้อมทั้งได้ส่งกองกำลังที่มองไม่เห็นนั่นก็คือมลาอิกะห์ เพื่อต่อกรกับศัตรูที่มีจำนวนมากมาย การต่อสู้เป็นไปอย่างหนักหน่วง จนในที่สุดแล้วฝ่ายศัตรูที่มีจำนวนมหาศาล มากกว่ากองทัพมุสลิมหลายเท่า ต้องพ่ายแพ้และหนีทัพ ในเหตุการณ์นี้เอง ทำให้มุชริกีนมักกะห์ที่ออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่จำนวน80คน นะ ที่รบในกองทัพมุสลิมเนี่ย เข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม โดยพวกเขานั้นได้เห็นเป็นประจักษ์พยานเหตุการณ์การช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อกองทัพมุสลิมนั่นเอง ต่อมาหลังจากที่ฝ่ายศัตรูแพ้พ่ายไป ท่านนบีและกองกำลัง มุสลิม ได้ทำการติดตามศัตรู ที่หนีจากสงครามฮุนัยน์ นะไปเมืองตอเอฟ ซึ่งนำไปสู่สงครามอีกสงครามหนึ่งที่ชื่อว่าสงคราม อัตตอเอฟนั่นเอง การปะทุขึ้นของสงครามตอเอฟ สาเหตุเกิดจากศัตรูที่หนีถอยร่นจากสงครามฮุนัยน์ นะไม่ยอมจำนน นะ โดยการหลบหนีเข้าไปในป้อมในเมืองอัตตอเอฟ เพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นซ่องสุมกำลังนะซ่อมสุมกำลังพลและ นะกักตุนเสบียง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางพร้อมกับกองกำลังมุสลิมจำนวนหนึ่งสู่เมืองตอเอฟ เพื่อจับกุม นะคุมตัวฝ่ายทหารศัตรูที่ถอยร่นจากสงครามฮุนัยน์ เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางถึง เมืองอัตตอเอฟแล้วเนี่ย พบว่าศัตรูได้ตั้งรับและซุ่มอยู่ในป้อมปราการณเมืองตอเอฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งด้านในมีเสบียงกักตุนไว้สำหรับ1 ปีเต็มเพื่อรองรับการปิดล้อมอันยาวนาน ซึ่งชี้ให้เห็นว่าฝ่ายศัตรูนั้น มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าเป็นอย่างดี เมื่อศัตรูที่ซุ่มอยู่ใน ป้อมปราการเนี่ยเห็นกองทัพมุสลิม จึงทำการระดมยิงก้อนหินจำนวนมากใส่กองทัพมุสลิมอย่างหนักหน่วง ทำให้มีทหารฝ่ายมุสลิมบาดเจ็บจำนวนมาก และมีทหารเสียชีวิต12 นายด้วยกัน ทำให้ท่านนบีต้องสั่งให้ตอบโต้ด้วยการยิงเครื่องยิงหินใส่ป้อมปราการของพวกเขา และทำให้ ต้องสั่งปิดล้อมศัตรู นะและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ปิดล้อม นะป้อมเมืองตอเอฟเนี่ยเป็นเวลา18วันด้วยกัน หลังจากครบ18วัน ท่านนบีเห็นว่าศัตรูนั้นมีเสบียงมาก ท่านนบีจึง ปล่อยศัตรูให้อยู่ในป้อม และสั่งให้ถอนกำลังนะกลับสู่เมืองยะรอนะห์ณนครมักกะฮ์ แต่ก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะถอนกำลัง ท่านได้ยกมือขอดุอาจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดนำทางเผ่าสกีฟ และโปรดนำพวกเขา นะ และโปรดนำพวกเขามาในสภาพที่เป็นมุสลิมด้วยเถิด ท่านจึงถอนกำลัง กลับณเมือง ญะรอนะห์ นครมักกะฮ์ นะเพื่อจัด เฉลยศึกจากสงครามฮุนัยน์ หลายวันต่อมากลุ่มตัวแทนของเผ่าฮาวาซินได้เดินทางมา นะได้เดินทางมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่พวกเขานั้น ได้รับ นับถือศาสนาอิสลาม หลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เสร็จสิ้นจากพันธกิจของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่ท่านนั้นจะต้องกลับสู่นครมะดีนะห์ แต่ก่อนที่ท่านจะกลับสู่นครมะดีนะห์ท่านได้เข้าไปทำพิธีอุมเราะห์ ทำการตอวาฟทำการอิสติลามสัมผัส หินดำณ วิหารอัลกะบะห์ เมื่อเสร็จสิ้นจากพิธีอุมเราะห์แล้วท่านจึงเดินทางกลับสู่นครมะดีนะห์ในยามค่ำคืน รวมเป็นเวลา2 เดือน 16 วันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้จากนครมะดีนะห์มา หลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กลับถึงนครมะดีนะห์ ท่านนบีได้ส่งทูต ได้ส่งตัวแทนของท่าน นะไปเผยแพร่อัลอิสลามให้แก่ ชาวอาหรับเผ่าต่างๆและเริ่มมีผู้คนหมู่คณะต่างๆมุ่งหน้าสู่นครมักกะฮ์เพื่อเข้าสู่ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นจำนวนมาก ศาสนาอิสลามจึงเผยแผ่ขยายไปใน ดินแดน ในแผ่นดินอาหรับอย่างรวดเร็ว บรรดามุสลิมอาหรับ นะต่างเตรียมพร้อมในการออกเผยแพร่หลักธรรมคำสอนของอิสลามและนำผู้คนเข้าสู่ทางนำแห่งอัลอิสลามในหัวเมืองต่างๆอีกมากมายต่อไป บทเรียนและข้อคิดที่ได้จากเรื่องราวเหล่านี้ นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ อุปนิสัยของท่านท่าทีและมารยาทของท่านนั้น นะ อุปนิสัยเรียบง่าย และมีเมตตาต่อผู้ที่มาหาท่าน แม้ในยามที่ท่านนั้นเป็นผู้นำกองทัพ แต่ท่านก็ยังมีความอ่อนโยน และทำการปลอบประโลม นะผู้ที่กลัวท่าน ดังที่ได้เห็นในขณะที่ ในเหตุการณ์ที่ท่าน นะมีชายคนหนึ่งเข้ามาหาท่านเพื่อให้สัตยาบันในสภาพที่ กลัวท่านนบี นี่คืออัคลาก แม้ว่าจะเป็น ผู้นำกองทัพหรือเป็นแม่ทัพก็ยังคงมีความอ่อนโยนมีความเมตตา บทเรียนที่สองนะหรือข้อคิดที่สองนั่นก็คือชัยชนะหรือความสำเร็จอยู่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องเชื่อมั่นและวางใจในเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะชัยชนะและความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับนะการไว้วางใจของเราต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่เหตุการณ์ใน นะสงครามฮุนัยน์ ที่บรรดามุสลิมเนี่ยเมื่อเห็นจำนวนอันมหึมาของศัตรูเนี่ยก็เริ่มนะมีใจที่ หวาดกลัวหวาดหวั่น นะเริ่มไม่เชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะและอะไร บ้างก็หนีบ้างก็หาที่ นะหาที่หลบแต่ด้วยความซะบาต ด้วยความ เด็ดเดี่ยวของท่านนบีด้วยความนะองอาจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาอัครสาวกบางส่วนนั้นสามารถยืนหยัดกองทัพและเรียกกองทัพกลับมาได้ 3นะความมั่นคงเด็ดเดี่ยวและการยืนหยัดของผู้นำนะเช่นท่านนบีและอัครสาวกผู้ใกล้ชิดเป็นสาเหตุให้กองทัพมุสลิมมีความเชื่อมั่นและสามารถกลับมายืนหยัดในกองทัพได้อีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็น บทเรียนและข้อคิดที่ดีสำหรับมุสลิมที่ มีหน้าที่หรือมีมัสอูลียะห์ นะเป็นผู้นำ จะต้องมีความเด็ดเดี่ยว นะ มีการยืนหยัดที่มั่นคงเพื่อให้คนที่ตามนั้นมีความเชื่อมั่นในผู้นำมีความเชื่อมั่นในตัวของเรา ข้อที่4ข้อสุดท้าย นะการด่วนตัดสิน นะ การมองแต่จำนวนหรือสิ่งที่เห็นด้วยกับตาภายนอกนั้นอาจเป็นสิ่งขวางกั้นชัยชนะและความสำเร็จก็เป็นได้ เสมือนในเหตุการณ์สงครามฮุนัยน์ที่มุสลิมมองเพียงแค่ จำนวนของบรรดามุชริกีนะฮะบรรดาศัตรู นะแต่หารู้ไม่ว่านะ ชัยชนะนั้น จะมี นะกับ กองทัพที่มีความมั่นใจและมีความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้จะเป็นกองทัพที่ มีจำนวนน้อยกว่าก็ตาม นี่ก็เป็นพันธกิจ สุดท้าย ในปีที่8แห่งฮิจเราะห์ศักราชของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สุดท้ายนี้ ผมขอฝากคำถามไว้2คำถาม คือ อะไรคือชนวนเหตุของสงครามฮุนัยน์ และอะไรคือชนวนเหตุของสงคราม